โอเคครับก็วันนี้ก็ได้มาคุยกับทาง คุณเบียร์นะครับในการพัฒนาตัวเทคโนโลยีที่จะช่วยในการ อบแห้งนะครับอบแห้งของตัว มะเดื่อฝรั่ง นะครับทีนี้เนี่ยอันนี้คือกระบวนการผลิตเดิมที่เรา อบนะครับอันนี้ไม่ปอกเปลือกใช่ไหมครับคุณเบียร์
ครับ
แล้วอันนี้ก็คือเราไปอบในตู้อบ
ครับ
ใช้แก๊สใช่ไหมครับใช้แก๊สแล้วดูไอตัว
ครับ
texture ดูความแห้งเนี่ย ข้างนอกมันแห้งเกินไปนะครับทีนี้ กระบวนการของเขาก็คือว่าก็จะเอาลูกมะเดื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาปาดแล้วก็
ครับบีบ
มาบีบนะครับซึ่งตอนนี้ยังใช้ แรงงานคนแรงงานคนอยู่นะครับในขั้นตอนนี้เราจะใช้ตัว
มือ
เทคโนโลยี นะครับไอตัวบดเข้ามาช่วยนะครับก็คือเราจะฟีดแล้วก็ใช้การบีบเข้าไปอย่างที่เห็นนะครับเหมือน นึกสภาพอะไรเขาเรียกอะไรนะ ปลาหมึกย่างนะปลาหมึกย่างแต่ว่าอันนี้มันเราก็จะสามารถปรับสเปซได้เพราะว่าไอตัวนี้ครับ มันลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่ากันนะครับผมถึงอยากบอกว่าให้คัดขนาดด้วยถือว่าคัดขนาดเป็นในตัวนะครับต่อไปเราอาจจะทำเครื่องคัดขนาดก็ได้ ง่ายดี
ครับ
นะครับเดี๋ยวทำสายพานคัดขนาดง่ายๆก็ได้นะครับแล้วก็มาบีบนะครับ ซึ่งขบวนการนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาก็จะเดี๋ยวก็อาจจะทำตามแบบประมาณนี้นะครับแล้วก็ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากขบวนการผลิตเนี่ยผมมองว่าอันนี้มันก็เป็นคอขวดอีกอันนึงแต่อีกอันนึงที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณภาพของมัน ใช่ไหมครับคุณเบียร์
ครับ
อย่างที่เราเห็นมันยังไม่ หนึ่งไซส์ไม่เท่ากันละหนึ่งแรกไซส์ไม่เท่ากัน อีกอันหนึ่งก็คือ
สี
สีแล้วก็ texture ของมันนะครับมันก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะลอง ไปตากแดดอบ แดดธรรมชาติดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาดูขบวนการอบกันอีกทีหนึ่งเราจะใช้เทคโนโลยีที่มาทำให้คุณเบียร์เนี่ยสองอัน ก็คือ บีบให้ไซส์เท่ากันนะครับกับอีกนึงก็คือขบวนการอบนะครับให้สี สวยเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ครับก็ เทคโนโลยีก็2อย่างที่เราจะเอาเข้ามานะครับก็วันนี้ก็ ทางคุณเบียร์ก็ให้เกียรติเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็นของ อันนี้กินได้นะครับ หวานด้วย นะหวานได้ลองกินแล้วเมื่อกี้หวานด้วยนะครับ เอออันนี้มันพันธุ์นี้คนละพันธุ์เนี่ยคุณเบียร์
คนละสายพันธุ์ครับ
คนละสายพันธุ์เหรอ
ครับ
อย่างนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
อ๋อโอเค ครับได้งั้นก็เรื่องเทคโนโลยีก็จบเท่านี้นะครับก็จะมีเครื่อง ในการบดนะครับแล้วก็จะมีตู้อบและกระบวนการผลิตอบนะครับที่เราจะเข้ามาช่วยทางคุณเบียร์ในการพัฒนา ในที่นี่นะครับ ที่ฟาร์มที่นี่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ